ขอเพลงท่านมนต์คนดียืนงงทันทีดังทุกพีเข้าสิงกาย
ไอ้ฟ้ากิน อ้าวซ่อนเหรอคะ
ก็เพียงแค่เธอฝันละเมอ
จะชิมเหรอ โย
ชิมวันนั้นไปแล้วนะ
แรงปะ
มีแฟนคลับบอกว่า
มีช็อกโกแลตไหม
เห็นพี่ฟ้าช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นอยากให้ลดความอ้วนกำลังลดอยู่นะจ๊ะที่รักทั้งหลาย
นี่ปะเนี่ยพิมพ์นี่พิมพ์หรือเปล่า นี่พิมพ์หรือเปล่า
มัน
แฟนคลับเขาพิมพ์กันเอง
แววพิมพ์หรือเปล่านี่หรือเปล่าหน้ามา
ฟ้ากินอะไร
แฟนคลับเขาคิดกันเองหนูไม่ได้
เอ ฟเฟกต์จากยาด้วย
เออ
ยาอีกแล้วยาอีกแล้วมั่ว
พี่
จริงๆมันทำให้เราแบบหิวบ่อย
พี่ฟ้ากำลังลดอยู่แล้วเลยต้องกินยั่ว
โอเคแม่
เออปลากินไม่ได้เลยเหรอ
ได้ ได้เลย
น้ำตาลออร์แกนิกนี้
เบลอันนี้คือจำนวนเนี่ยโอ้ย
ขอกอดหน่อยได้ไหม ได้สิ
นมสดอร่อยแต่ฟ้าจะกินนมสดเนี่ยมึงไปแย่งน้อง
หนูขอชิมนิดเดียวได้ไหมล่ะ
เราทำไมกินนมสดของหนูทำไมอ่ะ
ขอชิมหน่อยเดียวเอง
อืม
เดียวเดียวให้อ้วนเป็นยักษ์เป็นมาเลยหรือไง
หน่อยเดียวคือยังไง
นี่ ดู
<laughs> เดี๋ยวล่วงพี่สัน
ไอ้ซื้อหกใส่หัวเขานี่แหละ
อืม
อีฟ้าอร่อยอ่ะ
ฮะวิ่งลงมาเลยนะ
กำลังลดอยู่นะ
เกียวอ่ะ
เกี๊ยวกินไม่ได้ลูกหนูเป็นหมาอยู่
เราเป็นคนกัน
เราเป็นคนก่อนเหรอ
หนูต้องบำ
สักแป๊บหนึ่งมาพูดนะมึงนี่แหละหมา
หนู
มึงนี่แหละหมา
หนูต้องบำเพ็ญเพียรก่อน
เหมือนแม่แม่ เหมือนแม่แม่เมื่อก่อนแม่แม่ก็เป็นหมา
เพราะเหมือน งูขาวงูเขียว
ว่าเป็นประจำเดือน
เมื่อก่อนแม่แม่ก็เป็นหมา
กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสดชื่นมาก
แม่แม่ก็คือเมื่อก่อนเป็นงูขาวงูเขียวแต่บำเพ็ญเพียร
เออ
ปกติเป็นคนไม่ชอบกินขนมหวานนะ
ห้าพันปีกับหมื่นปี
เออ
อุ้ยเดี๋ยว
หนึ่ง
เหมือนใครตดใส่หน้า
เอาเกี๊ยวเข้ากล้องหน่อย
แม่ไม่มีลมนะคะแม่มีแต่น้ำ
ไม่ทันเอาเกี๊ยวเข้ากล้องหน่อย คนคิดถึงคิดถึงเกี๊ยว
เกียวคุยกับแม่หน่อย
ทำไมมันไม่รักแม่แล้ว
อ่ะศพแม่
ทำไมไม่รักแม่
อุ๊ย มันเอาเท้ายันเลยอ่ะดูดิ เอาไงอ่ะ
เกี๊ยวยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวบอกปล่อยกูไป
เดี๋ยวอย่าอย่ากระตุกผมแม่นะคะลูก
หลุดลงมาคือจบแล้วนะ
เอ อ แม่ไม่มีแรงจะทำต่อแล้วนะ
รอที่ภูเก็ตได้เลยค่ะ แต่ก็สังเกตว่ามันก็บวมขึ้นจริงๆจากเมื่อวาน
หน้าเหรอ
ตัว อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเผลอเลอกินน้ำแบบน้ำอัดลมบ่อย แต่เราก็กินโค้กซีโร่ตลอด
มาม่าไง
น้อย
มาม่า
เยเตอร์ฉันบูลลี่ได้คนเดียวเพราะเป็นลูกสาวฉัน
อืม
เออ
เธอไม่มีสิทธิ์บูลลี่
ทำงานหนักแล้วอยากกินอะไรก็กินลด
โอเค อย่ามาบูลลี่ลูกฉัน
ลดละลดละ
บูลลี่อะไร
แล้วมามีดุ
บูลลี่แม่โอ
มามีมามีมามี
อย่านะคะแม่สับ
แน่จริงด่า
มามีดุ
แน่จริงบูลลี่แม่โอ
แม่เขาสับอยู่ค่ะ
มามีจิโปะ
บอกว่าแน่จริงบูลลี่แม่โอดิ
อืมโดนแน่
เขาก็ซื้อขนมแบบประชดสุดๆเต้ยกินขนมลูกกินเถอะเดี๋ยวจะจริต สะโพกใหญ่กว่าฉันอีกเต้ย นั่นแหละป้า
เขาเป็นสะโพกสลาตันป่ะแม่
ตาจะปิดให้ได้ ตาถูก
แม่โอบใช่ไหม
นาเดียน้ำอะไรอ่ะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่สีม่วงเนี่ยเหรอ
ใช่ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์ดูน่าจะดีกว่ามะนาว
โอเค
งือ Hi พี่ฟ้า from ฟิลิปปินส์มาบูไฮฟิลิปปินส์
อ่ะอ่ะ จะแกะให้นาเดียนิดนึงเดี๋ยวสิ้นลมก่อน <laughs> เดี๋ยวสิ้นลมทำผมไม่หมดไม่ทัน
มามีไม่ดุ สวัสดีจ้ามาลัย
อุ้ย มันคือทรงไดโนเสาร์เนี่ย
กลับมาหรือยังกลับมากรุงเทพหรือยังหนู
อืม
แม่เคยทำไดโนเสาร์ไหม
ใช่ไดโนเสาร์แม่ยุคนั้นเลย
ฮัลโหล from
อืม
Puerto Rico
อแพททอซอรัส
โค้กซีโร่มันโกหกจริงเหรอ
แรปเตอร์เดี๋ยว ชื่นใจมากๆแม่มังก็
เอ้ยคุณจินมาเนี่ย
ฉันกลัวมันตายซะก่อน
ใช่ ปะเนี่ย
ฉันกลัวมันอยู่ฉันกลัวมันอยู่ไม่
ชอบ
ใช่ปะเนี่ย
ถึง ฉันกลัวอยู่ไม่ถึง
ชอบปะเนี่ย
แม่นาเดียต้นต้นฉบับชอบปะเนี่ยให้ให้คนฟังหน่อย
ชอบปะเนี่ยเร็ว
ใช่ปะเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยมีแรง โปรดเห็นใจแม่ด้วยเถิด
แล้ว แล้วทำไมไม่เอาลิควิดทาเล็บอะ
ขอคำ
เดี๋ยวโน
อีดอก
ขอคำหนึ่งได้ไหม
มาเลยโดนตีแน่
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ออกมา ขึ้นไปข้างบนเลย
ขอคำหนึ่งไหม
กัดหัวหลุด
อ่ะอ่ะมาละแม่เปียดื้อเสร็จละ
มาเลย ออกมา
ลูกค้าบอกดีไซน์ตามนี้เลยนะคะ hair
อย่า
พี่ซันเขาบอกว่า
stylist ไม่ค่ะตามลูกค้าส่งรูปมานั่นแหละ
พี่ซันเขาบอกว่า
เปียเดียวก็เปียเดียว
หนูสวยเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ
เออ ก็แต่งหญิงแต่ละวันนานมากนะคะ
ไม่โป๊ะอิงฟ้าไม่โป๊ะแม่ยืนยัน
ใช่
อิงฟ้าความโป๊ะเท่ากับศูนย์
กับสูตร
อืม
มึงก็ไม่สวยกูก็ไม่สวย
มองตรงไหนปากกามาวง
เพราะฉะนั้นวงกลมเท่ากับศูนย์ค่ะ
ใช่
มาละเปียดื้อเปียใจมาละ
อืมใส่อีกไหมล่ะ
ให้นางเปลี่ยนชุดไหม
ใส่อีกไหมคะมีผมเหลือนะคะลูก
เปลี่ยนเลยเหรอแม่สักสี่ครึ่งมะ
มันต้องยาวสักหน่อยไหมแม่
ไม่ฉันจะ
เออมี
แม่นาเดีย
ลงตัวอีกอ่ะ
อีกนะเอาไหม
มันสั้นไปนิดนึง
โอ้ยไม่ไหวนะอ้วนอ่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะ
หนักหัวไม่ไหว
ไม่แล้วคันนี่หรือยังจะใส่จะจะลงตัว
ก็เสื้อเหลืองนึ่งอยู่นะ
กูเปิดประตู
ก็ได้นะแม่น่ารักนะ
ไม่เมื่อกี้ก็เห็นเขาเปิดประตูอยู่สามรอบ
ก็เสื้อเหลืองนึ่ง
น่ารักนะ
ก็บอกเปิดผิวไงเขาบอกวันเนี้ย
เป็นเผยผิวใส
เออ
ตึกจีน
อุ้ยเมื่อกี้น่ารักอ่ะ
ค่ะอ่ะเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวสอนสักสี่ครึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนนะ
เหมือนพี่พลอยเลยชุดเมื่อกี้
อ่า
เพราะว่า ชุดนั่น
ลูกสาวสี่ยี่สิบแต่ไม่น่าลงตัว
แล้วพลอยไพลินจะเป็นไหมอะ
เป็นอะไร
พี่ซันไปเอาไปไม่กินละ
มา
ลดน้ำหนักพอ พอหายอยาก ไม่เอาแล้วก็ได้
ก็ฉันบอกแล้วว่านางกินสองคำเต็มที่ที่เหลือคือกูอีสัตว์
ไม่กินแล้วก็ได้ ว่าง
พร้อมค่ะพร้อมค่ะคุณอิงฟ้าพร้อม
แจ็คเก็ตลายเหมือนผ้าห่มแรงมาก
อะไรนะ
เขาบอกหนูแจ็คเก็ตลายเหมือนผ้าห่มแฟนคลับซื้อให้นะอย่ามานะ
เออ
อืม
โอริจี้นะ
อบริจีอบริจี
เออบริจี้
ปีนี้เป็นกระเทยอบริจีปีเป็นแรก
<laughs>
อุ๊ย <laughs> เลอ
แรงมาก
เราจะไปนะเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะวันนี้ใครแฟนคลับคนไหนที่พกกล้องมาถ่ายรูปพี่ฟ้าเผื่อด้วยนะทุกวันนี้ไปถ่ายรูปเอง แฟนคลับถ่าย เพราะว่าถ่ายสวยเวอร์ถ่ายแล้วก็โหลดแอป fake แอปมานะใส่คิสหรือไม่ก็ฮอลลีวูด
ปัดขวานิดนึงปัดขวานิดนึ
ปัดขวาปารีส
ง
ไปละ ละลายไปนะ